ดีครับพวกผมกลุ่มที่ 5 จะมานำเสนองานเรื่องท้าวสุรนารีถือย่าโมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีส่วนข้างล่างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้างบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลาง ทรงกระบอกครับ และตรงข้างบนเป็นทรงกลมครับ รูปร่างคล้ายตึกสูงครับ
สินค้าที่นำมาใช้คือลังกระดาษกับกระดาษที่ปริ้นในคอมครับ และสายไฟที่หาซื้อได้ง่ายครับ
และการเรียนรู้ที่เพื่อนทำมาประวัติย่าโมครับ ได้ความสามัคคีครับ ได้ข้อคิดจากประวัติย่าโมครับ
และได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกมากมายครับ สำหรับ การ แนะนำผลงานนี้ พวกเราก็ขอขอบคุณครูสุรศักดิ์ แสนคำและเพื่อนๆในห้องทุกคน ที่ร่วมมือกันครับสวัสดีครับ